โอ้เสียง โอ้ยเซ็นเซอร์เตือนใหญ่นะ ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวโครมครามนะ เดินหน้าอีกนิดนึง ต้องเชื่อเซ็นเซอร์นะ เชื่อเซ็นเซอร์ไม่ได้นะ เซ็นเซอร์ว่าหยุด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 แล้วต้องหยุดนะ ฝืนมันไม่ได้นะเออโอ เค ดึงเบรกมือ เบรกมือนี่ช่วยได้ มีประโยชน์ จอดนะที่ลากเอียง แล้วก็ปลูดกระจกไว้นิดนึง อ่าพอประมาณ อ่า ระบายอากาศ เออประมาณนี้โอเค เกียร์ว่างอยู่ในตำแหน่ง เอ็น โอเค เฮ้ได้ละ เออได้ที่ละลุงคุณป้าเอ้ย ได้ลมได้เงาละ ฝากไว้ร่ม ไม้สักทองนี่แหละ ร่มเงา ร่มไม้ใบบังเห็นไหม เด้อคุณลุงคุณป้าเอ้ย รักษา เท่าปีชาก็ได้ รักษารถไว้ให้พ่ออาวหน่อย อย่าให้ใครมาลุกรานราวี ขี่มัน เนี่ยเดินออกตรงนี้ได้นี่เดินและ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 มานี่อ้อมมาที่หัวรถนี่ เนี่ย ผ่านได้ โอเค ร่มรื่นร่มรื่น ดีกว่าอยู่บ้านเป็นไหนๆอะเท้าเอ้ยอยู่บ้านร้อนแผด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  อยู่นี่ยังร่มเย็นเลยนะ ใกล้น้ำใกล้ท่านี่ เย็นนี่ไอ ไอเย็นความเย็นของน้ำเพิ่นละอองละไอละไอขึ้นมานี่ ความเย็นแผ่ขึ้นมาโอ้ เชื่อถามเอียงดูมันห้องเปลี่ยงเปลี่ยงเปลี่ยง ไอเอียงน่ะ ห้องเปลี่ยงเปลี่ยงเปลี่ยงนั่นว่ะ เออได้เป็นแน่ เอียงเอ้ย ห้องเปลี่ยงเปลี่ยงเปลี่ยง เด้อดูเอาเด้อ นั่นใช่อูเล่นน้ำน้องเปลี่ยงเปลี่ยงเปลี่ยง โอเคเดี๋ยวเอากระจก มุบไปหน่อยนึง อ่าโอเค โอ้กวาดถนนหนทาง กวาดไว้เรียบร้อยแล้วคุณลุงคุณไป เรียบร้อยเรียบร้อย อ่ะปิด น่นเรียบร้อย แล้วก็ล็อกไว้ เพื่อความปลอดภัย ในชีวิตและทรัพย์สิน โอ้เก็บ ผักกระถินไปกินกับ น้ำพริกหน่อยเลย อืม ขอในเด้อกฐินริมรั้ว ขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อยขอหน่อยเป็นผักเป็นยา กินผักเป็นยา กินปลาเป็น โปรตีนเป็นว่า กินผักเป็นวิตามินกินปลาเป็นโปรตีนน่ะ โอ้แม่นแต่ กินให้ครบห้าหมู่ กินได้สามหมู่ หมู่สี่กับหมู่ห้าอยู่บนดอยไปบอกแผว ไม่อุ้ยว่ะ ยายยายว่ะ กินอาหารให้ครบห้าหมู่เด้อ โอ้ยลุงเอ็นอุ้ยได้สองหมู่สามหมู่เองอีล่าเอ้ย หมู่สี่กับหมู่ห้าอยู่บนดอยไปบ่แพ้ว <laughs> มันเล่นห่อข้าวไปกินหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สาม <laughs> หมู่สี่หมู่ห้าอยู่บนดอยมันไปบ่แพ้ว ล่าเอ้ยหมู่สี่หมู่ห้าอยู่บนดอยหาไปบ่แพ้ว เล่นอะไรกับอุ้ยเป็นคนตรงไง คนซื่อ คนซื่อก็เว้าซื่อๆบ่มี เสแสร้งนะคนซื่อ พูดตรง พูดชัดเจนเห็นไหม โอ้เห็ดกิ่งนี้ลูกเยอะล้ำลุล้ำลุ มะนาวแป้นนะครับ โอ้เอาใบออกให้ มะนาวแป้น โอเค โอเค ไหนได้กิน มะนาวแป้นนี่มันเปรี้ยวได้ใจ มันไม่เหมือนมะนาวเจือมะนาวพันธุ์นะ เป็นเป็นมะนาวธรรมชาติ ของมะนาวแป้น แก่นล้วงนะ แก่นเป็น กลม เวลาเหลืองสุกก็เหลือง เหลืองแบบธรรมชาติ โอเค ไปละกลับบ้านกลับช่องกัน อยู่แน่ได้เท้าเอ้ย ในร่มในเงานี้ เสียงนก ไม่เห็นตัว ได้ยินแต่เสียง เสียง เสียงเจ้า กระรอกเนี่ย เสียงอย่างนี้เป็นเสียงกระรอก เสียงกระรอกเสียงกระรอก ใช่ใช่ไม่ใช่เสียงนก เป็นเสียงกระรอก ตัวเขาอยู่ไหนนี่ ตัวอยู่ไหนไม่รู้ ได้ยินแต่เสียง ได้ยินแต่เสียง ไม่เห็นตัว โอ้นี่นก นกอะไรก็ไม่รู้ นกอะไรลูก เราไม่รู้นกดูนกไม่ออก แต่เสียงนั้นเป็นเสียง กระรอก ลองกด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  ดูตัวดิ ลองดูตัวดิเห็นตัวไหม ดูดีอาจจะเห็นตัว บนยอดสักนี่แหละ โอ้ต้นไม้สักนี่เขาก็มี เป็นแหล่งที่พักของ นกหนูปูปีกเด้อนี่ มีประโยชน์อันนี้อันนั้นนะนี่ ที่ซื้อไว้กับเจ้าปีชา สมัยมาขายให้ ไม่รู้จะพึ่งพิงอะไรมันหิวมันก็หิวมีต้นไม้สัก ต้นเท่าขานี่ มันขายให้ พร้อมที่ดินนะ เออก็เลยตัดสินใจซื้อไว้ ด้วยเมตตาสงสาร ถ้าลองไปบอกขาน ขายให้คนอื่น เดี๋ยวเขาไล่เหือบมึงแน่ช้าเอ้ยเอา เอาเลยขอซื้อไว้ จะได้ให้เขาอยู่อาศัยจนสุดเจ้น เอออยู่จนสุดเจ้นเนี่ย เจ้นกูเจ้นมึงบอกมันชัดๆตรงๆเลย เสียงเจ้าอีไหน ร้องกวัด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  ตัวอยู่ไหนก็ไม่รู้ เขาก็เลยมา มีอันเป็นไปก่อน ตาม ท้องเรื่องถ้าใครติดตาม เป็น เอฟ ซี จะรู้ดี ไม่อู้นักเก็บคอ โอเคครับ กลับบ้านกันเด้อ ช่วงนี้ช่วงเทศกาลงานบุญ คุณลุงคุณป้า ตลอดเจ้าพิชาก็ไปวัดเด้อ ไปวัดไปว่า ไปเอากุศลผลบุญ ลูกเต้าเล่าหลานถวายทานไว้ให้แล้วเรียบร้อย